สวัสดีครับคลิปนี้พ่อพงษจะพามาเก็บลูกหม่อนหรือว่ามันเบอรี่นะครับจะเอาไปทำม่อนหยีกันครับเดี๋ยวตามพ่อพง์มาเก็บเลยนะครับสวนครัวของพ่อ,อยังรอ ลูกกลับขึ้นมารถน้ำเก็บพักจะปลาเอามาเข้าครัวทำกินอยู่กันพร้อมหน้าสุขตามประสาท้องถิ่นพอเพียงพออยู่พอกินสุขแค่นี้ก็ วันนี้พ่อพงจะทำหมอนหยีนะครับไปเก็บลูกหมอนมาแล้วนี่ครับอันดับแรกเราก็ต้องเอามาเด็ดควันมันออกก่อนครับนี่เด็ดควันลูกหมอนเนี่ยครับออกคันนี้ก็เอาหมอนล้างน้ำนะครับล้างน้ำดื่มล้างให้สะอาด มีฝุ่นมีอะไรคราวนี้มาดูเครื่องปรุงหรือว่าอุปกรณ์ในการทำนะครับเครื่องปรุงของเราวันนี้พ่อพงจะทำาจากลูกมอนนะครับ4กิโลครับลูกมอน4กิโลนี่พ่อพงก็จะใช้น,น้ำตาลทรายนะครับ 1>, 1กิโลแล้วก็นีค่ครับแบะแซครับจะใส่ไป2ขีดครับแล้วก็เกลือป่นครับเกลือป่นก็4ช้อนครับสำหรับคนที่ชอบเผ็ดนะครับเราก็ใส่พริกป่นไปด้วยก็ได้นะครับใส่ลงไป1ช้อนหรือว่าตามชอบนะครับส่วน วันนี้นะครับพ่อพงษ์จะทำไว้ให้ลูกชายกินนะครับก็เลยไม่ใส่เพราะลูกชายไม่ชอบเผ็ดครับทีนี้เราก็เอาลูกหมอนที่ล้างแล้วเนี่ยครับมาตำครับตำให้แหลกนี่ครับตำแหลกแล้วครับ อันนี้เราก็เทใส่กระทะไว้ครับนี่คือลูกหมอน4กิโลกร,รัมนะครับที่พ่อพงต์ตำเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้เราก็จะเอาไปตั้งไฟแล้วก็กวนครับโดยที่เราไม่ต้องเติมน้ำลงไปนะครับน้ำในนี้ก็จะเป็นน้ำจากหมอนทั้งหมดครับพ่อพงทํทำสูตรนี้ก็คือ,อหมอนร้อยเปอร์เซนต์เลยครับ จะไม่มีผสมกากของหมอนนะครับคือบางสูตรที่เขาทำเนี่ยเขาจะเอากากของหมอนที่เหลือจากการต้มน้ำหมอนนะครับก็คือถ้าเขาไปทำน้ำหมอนหรือว่าน้ำมันเบอร์รี่แล้วเนี่ยเหลือกากเขาจะเอากากเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมาผสมกับมันเบอร์รี่ที่เราเนี่ยตำแล้วเนี่ยครับอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเป็นาการทำหม่อนหยีที่ไม่ใช่แบบใช้ลูกหมอนร้อเเซครับแต่ว่าพ่อพงเนี่ยจะใช้ลูกหมอนร้อเซนเลยนะครับเราจะได้รสชาติของหมอนอนะ่ะเต็มร้อยครับไฟติดแล้วนะครับเราก็เอานี่กระทะขึ้นตั้งเลยครับกระทะที่ใส่หมอนเนี่ยครับตั้งเลย การที่เรากวนนี่มีแต่เนื้อหมอนกับน้ำหมอนล้วนๆนะครับไม่มีน้ำเปล่าเติมเลยนะครับคราวนี้เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปเติมน้ำตาลลงไป1กิโลนะครับปกติแล้วใช้น้ำตาลทรายแดงจะดีที่สุดครับพอดีว่าพ่อพงหาน้ำตาลทรายแดงไม่ได้ครับคราวนี้ก็เติมเกลือป่นลงไปนะครับ1ช้อน 2ช้อน3ช้อน4ช้อนครับถ้าใครชอบเผ็ดนหน่อยก็เติมพริกลงไปได้นะครับพริกป่นลงไปหนึ่งช้อนครับแต่ว่าอันนี้คือลูกชายไม่ชอบเผ็ดครับก็พ่อพงก็เลยไม่ใส่ครับอันนี้ทำให้ลูกชายกินครับ อันนี้เราก็ตั้งหม้อแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับพอมันเดือดแล้วก็คนไปเรื่อยๆครับใช้เวลานานครับจนจนมันแห้งอะครับจนจับกันจนเป็นก้อนนู่นแหละครับครันนี้ก็เติมแบะแซลงไปนะครับนี่ครับแบะแซเติมลงไปสองขีดครับนี่ครับพอปุงตวงไปแล้วใส่ลงไปเลยแบะแซ เหนียวๆครับเราใส่แบะแซไปเพื่อว่าเวลาเราปั้นมันเป็นก้อนเนี่ยมันจะได้จับกันแน่นจับกันดีครับถ้าเป็นฟองอากาศแบบนี้เราก็ตักออกนะครับนี่ เริ่มเหนียวแล้วนะครับเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วเริ่มข้นแล้วนะครับผ่านไปชั่วโมงสองชั่วโมงผ่านไปครับเริ่มหอมกลิ่นน้ำตาลแล้วครับคนให้มันหนืดๆก่อนครับ ถ้ามันหนืดแล้วเราปั้นก้อนมันก็จะปั้นง่ายสองชั่วโมงครึ่งครับผ่านไปเดี๋ยวเราก็เอาไปพักไว้ให้มันเย็นแล้วก็จะมาปั้นเป็นก้อนครับนี่ครับหมอญีกวนที่พวงกวนไว้แล้วแล้วก็มันเย็นแล้วครับคันนี้เราก็มาปั้นเป็นก้อนครับ พ่อพงจะทำเป็นสองแบบนะครับก็คือจะทำเป็นอ่าที่คลุกน้ำตาลแล้วก็แบบไม่คลุกครับการปั้นเป็นก้อนเราก็จะปั้นเป็นก้อนแบบนี้นะครับนี่ก้อนเล็กก้อนใหญ่ตามแต่เราชอบครับอันนี้พ่อพงจะทำก้อนใหญ่หน่อยเพราะมันจะได้เสร็จเร็วเพราะทำกินเองครับอันนี้แบบไม่คลุกครับอันนี้ถ้า ถ้าเราทําแบบคุกเราก็เอามาใส่น้ําตาลทรายขาวเนี่ยนะครับนะครับปันเป็นก้อนแล้วก็ใส่น้ําตาลทรายขาวล้วจะปั้นเป็นก้อนแบบนี้ครับ นี่ครับปั้นเสร็จแล้วครับเดี๋ยวคันนี้ฝั่งนี้พระพงษ์จะคลุกน้ําตาลมีคลุกน้ําตาลทรายนะครับฝั่งนี้ไม่คลุกครับลูกชายจะชอบที่คลุกน้ําตาลส่วนแม่เขาอ่ะจะไม่ชอบคลุกครับ นี่ครับอันนี้คลุกน้ำตาลครับส่วนอันนี้ไม่ได้คลุกน้ำตาลครับนี่ครับหม่อนหยีของพ่อพงครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็นแบบคลุกครับคลุกน้ำตาลทรายครับแบบนี้แบบไม่ได้คลุกน้ำตาลทรายครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพ่อพงษ์จะเก็บไว้คืนหนึ่งให้มันเย็นตัวให้มันแข็งตัวกว่าน,นี้แล้วก็ครันนี้ก็เราก็เอาบรรจุลงในกล่องเก็บไว้ครับขอขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวนครัวของพ่อ